ถอดกรงโคมคามโคมคามย้ายมายังไม่หันมามองเลยเดี๋ยวเปิดประตูยังไม่หันมามองเลย เดี๋ยวคืนนี้จะทำให้ตรงนี้ใส่กรงให้เพราะชอบนอนตรงนี้ เดี๋ยวก็กางมุ้งให้เปิดพัดลมให้ สนใจที่ไหนอะเมื่อกี้แม่ไม่อยู่บ้านเพิ่งจะกลับมาเนี่ย นอน กินขนมไปห้าอัน พื้นมาแล้วใส่ไม่ได้เนี่ย ดูนอนดิ แม่ทดลองปล่อยอยู่กับพี่นินจา ยังไงยังไง นินจายังคงนั่งนิ่งอยู่ ยูริดูเชิงนินจา นินจาหนี นินจาหนี เนี่ยนินจาทืบเท้าใส่ นินจาหนีนะ ไงลูกจาไหวไหมลูก จาไหวไหมลูก อยู่กับน้องไหม อยู่กับยูริไหมลูก ก็ไม่สนใจกันเนาะ โอเค ดูเมื่อกี้ขี่หัวพี่นินจาหัวเปียกเลยแต่ป้าอ้อมไม่ได้ถ่าย ร้องแล้วก็รีบจับออก ขี่หัวพี่นินจา หัวพี่นินจาเปียกหมดเลยแม่ต้องเอาทิชชู่เปียกเช็ดหัว ยังไม่หมดให้เล่นกับพี่นินจา ดูดูดูความซนดูดู ดูความซนดู อันนี้คือการแสดงความเป็นเจ้าของว่านี่ที่ของฉันนะถู ถูเข้าไป ของฉันนะ ของฉันนะอืมอืมเข้าบ้านได้แล้วลูกมืดแล้วแม่จะไปจัดการที่หลบฝนแล้วลูกยูริ เร็ว เข้าบ้านเร็ว
คุณอยู่ไหนวะคุณนะ
เข้าบ้านเร็ว
นะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ พาพี่โชคเดิน
คุณแม่โชว์หุ่นค่ะ คุณแม่หุ่นสวยค่ะคุณแม่โชว์หุ่นค่ะ
ไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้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 คึกคึกคึก
ดีใจดีใจ
คึกคึกคึก คึกได้วิ่งคึก
เดินทุกวัน
คึก
ไอ้นี่ไปดำมาดำมา เดี๋ยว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 
โอ้ยน่าสงสารดูเดินมา
มา
โอ้ยน่าสงสาร
ไปดำมาไปดำมา
น่าสงสารโอ้ย โอ้ย
ไปดำมาค่ะสวัสดีค่ะคุณลูก
โอ้ยเอ้ย
สวัสดีค่ะโอ้
โอ้
ดูแม่ดูแม่โอ้
ย โอ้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 
ดูพ่อกับพี่โชคพี่คุยดูพ่อกับพี่โชคแล้ว
แม่แม่อ้อมโดนมาแล้วเลือดซึมเลย
อ้อมเดินมาแล้วพ่อกับพี่โชคนะ
เลือดซึมเลย โอ้ยกินข้าวไปลูกไป
ไป บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
โอ้ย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  หน้าสิคะแบ๊วมากออกมาหาบ้านอย่าเลยว่าบ้านหายไปไหนแม่อ้อมถอดบ้านออกว่าเด็กนี้จะให้ไปนอนข้างในกลัวว่าคืนนี้ฝนมันจะตกเพราะว่าลมมันแรงมากมันไม่รู้ว่ามันจะตกหรือเปล่าเดี๋ยววิ่งไม่ทันก็เลยเดี๋ยวให้อยู่ตรงเนี้ยแค่ช่วงหัวค่ำเดี๋ยวแม่จะค่อยให้เข้ามุ้ง ออกมามึนๆบ้านฉันหายไปไหนบ้านฉันหายไปไหน หลบฝนบ้านหายไปไหนครับ บ้านหายไปไหนลูกหลบฝนบ้านหายไปไหนฮะ บ้านหลบฝนหายเหรอลูกเหรอบ้านหาย บ้านหายดูดูดิ แม่ครับบ้านผมหายไปไหนครับแม่บ้านผมหายไปไหนครับ เดี๋ยวแม่เปิดพัดลมกระจุดยาให้ก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ค่อยให้กินข้าวตอนทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวแม่ไปทำบ้านให้หลบฝนแล้วหลบฝนค่อยเข้าไปในบ้านนะครับตอนนี้หลบฝนอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับลูกโอเคไหม โอเคไหมครับลูก โอเคไหมครับ พอได้ครับแม่โอเคครับ <laughs> ดูหน้าดีดูหน้าดี เมื่อกี้แม่อ้อมก็นั่งคิดนะว่าถ้าเกิดเจ้าของหลบฝนมาทวงหลบฝนคืนแล้วแม่อ้อมจะทำยังไง แม่อ้อมก็นั่งคิดนะถ้าเกิดหลบฝนเกิดแบบมีคนมาเห็นอย่างเงี้ยแล้วแบบ เขามาขอคืนนะจะทำยังไงเราก็นั่งคิดนะ แล้วหลบฝนจะยังไงแล้วหลบฝนชื่ออะไรแต่ถ้าเกิดเขาเรียกชื่อของหลบฝนจริงๆแล้วหลบฝนกระดิกหางแล้วแม่อ้อมจะทำยังไง ดูทาง <laughs> เรื่องจริงอันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะหลบฝนแม่คิดนะหลบฝนแล้วแม่เรียกเนี่ยหลบฝนหัดไม่เคยกระดิกหางเลยเรียกเนี่ยแล้วก็ไม่รู้จักว่าชื่ออะไรเข้าใจป่ะ ฮะ เข้าใจไหม แล้วคืนนี้จะไปเป็นยามอีกไหมเนี่ยแม่ก็สงสัยเนี่ย เพราะว่าคืนนี้ต้องนอนด้านในแม่อ้อมจะปิดปิดไฟตัวด้านนี้หมดเพื่อไม่ให้หลบฝนมานอนเขาจะรู้ถ้าถ้าหากว่าไปอยู่ด้านหลังอ่ะก็คือจะเปิดไฟด้านหลังและด้านนี้จะปิดหมดทุกอย่างหลบฝนก็จะไม่นอนแถวนี้ จะนอนเฉพาะตรงที่ที่มีไฟเปิดเท่านั้น แต่ว่าข้างหน้าบ้านอ่ะไม่มีไฟเปิดก็จะนอนเพราะมันจะมีไฟกระพริบอยู่ แต่เขารู้ว่าตรงนั้นที่เขานอนเพราะเขาไปรอเออค่ะ ดูทำหน้าไม่ต้องทำหน้าเศร้าขนาดนี้แม่เล่าเล่าให้เขาให้ เอฟ ซี ฟังแม่ไม่ได้ดูหลบฝน เข้าใจไหมแม่เล่าให้ เอฟ ซี ฟัง เปิดพัดลมให้ครับ ยืนรอแม่กินข้าว มองหาบ้าน มองหาหลังคา บ้านไปไหน ยืนรอแม่กินข้าวฮะหลบฝนฝนครับฝนครับ ครับ ยุงโอ้ยเดี๋ยวแม่ไปรีบทำห้องให้เดี๋ยวแม่ไปรีบทำห้องให้หลบฝนนะมามาลูกมา กินข้าวไปกินข้าวไป กินข้าวกินข้าวกินข้าว อืมเดี๋ยวต้องไปรีบทำห้องให้ คิดถึงบ้านคิดถึงบ้านยุงเยอะด้วยนะ เดี๋ยวรีบทำให้ก่อนจะไปฉี่ไปอะไรให้เรียบร้อยก็เดี๋ยวแม่จะได้พาเข้ามุ้งนะหลบฝนนะ นะลูก เอาว่า บ้านอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวแม่อ้อมต้องประกอบตรงนี้เพราะว่ากลัวฝนจะตก อากาศมันแปลกๆ แถวนี้ยุงเยอะด้วยต้องเปิดพัดลมด้วย เดี๋ยวรีบเคลียร์บ้านให้คุณชายก่อน ทำห้องให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ในบ้าน รักบ้านหลังนี้มากเลยอะรักมากเลย มองหาบ้านไม่เจอมองอย่าเลยมองหา นี่นอนแต่งตัวอยู่ในห้องตัวเองค่ะ ชอบบ้าน เดินไปข้างนอกจะไปฉี่ซะหน่อยกินข้าวเสร็จไม่เตรียมทักหน่อย เดินตูดบิดเข้าบ้านเลย ลมแรงมาก